สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง
คันบ่ย่างมาบ่ฮู้ซั่นแน่
ฮู้หยังอ้าย
ไปป่านี่แหมไปเก็บกระดูก
อืม ปั๊มยางมาพอดี
อืม
เพิ่นสิไป เก็บดูกพี่น้องอยู่ปราสาท
ห้องปฏิห้องอะไรเด้
เก็บดูก มาเข้าธาตุบัดนี้ เก็บดูกเข้าธาตุ ของ ลุงคำตันลุงมณีวงศ์เนาะที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว มื้อนี้ก็บุญแจกข้าวเพิ่นพี่น้อง พี่น้องเข้ามาเบิ่งใหม่อาจสิบ่รู้หั้นนะเราก็เลย แนะนำอย่างละเอียดพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดบุญ นำแจกข้าวนำเพิ่น กำลังสิพากันไปตอนนี้ก็เลย
ตะกี้เว้าผู้โดผู้เดียวแล้วมีแต่
เตรียม
บ่เกิน
ห่อสักอนิจจาขวดน้ำขวดใน
ประเภทกวด เฮ็ดรูปคนน่ะนะ
แล้วก็โถใส่กระดูกพี่น้อง
ในกองพรน่ะเก็บดูกแล้ว
มีต้นพร้อม
เฮ็ดแห้วแล้วบัดนี้จูดว่าซั่น ปิ้วว่าซั่น
กำลังสิไป หาค้นคว้ากัน จักหน่อยพี่น้อง
โอ้
คันนั้นเอาไปนี่แน่มันบ่มีนะ
พาพามาเหี้ย
เอาไปปลูกคันนั้นแน่
ไปเก็บ มาใช่ไหม
ไปขึ้นขั้นไหน กำลังสิพากันไปเก็บดูกพี่น้องตอนนี้ก็ได้เด้ลูกสาวเพิ่นอันนี้ อันนั้นลูกชายหลาเพิ่น ไปขึ้นพี่น้องขึ้น
ไปสิไปก็เอิ้นมันน่ะก็พูดน้อยเดียวเลยว่ามาลาดมาว่ามาเบิ่งลูก มีจิลี่ ย่าเตียก็กด
เวลาไปวางไงเนาะมา
กดโจทย์อยู่ฮะว่าจู้แน่ไพ่นั่นไพ่หมอด น้ำโศกเลิกแล้วบ่นี่นะ
แม่นเอื้อยโศกเลิกเด้อเนี่ย
นี่แหละ ตะกี้นะมันอันนั้นมันโคก ไปสิหายมาแถวนี้นะ มาเดียวนี่นะมัน
มาฮอดปราสาทแล้วพี่น้อง บ้านเฮานี่ถ้าผู้ใดเสียก็ผู้ใดตายล้มหายตายจากไปก็ต้อง เอามาไว้อยู่ปราสาทบ่อนเดียวพี่น้องเสียไว้อยู่แตม ให้ตามหน้าน่ะบ่ได้ มันนาห้อยปังเฮาเพิ่นถือ ถือบ่คือกันต้องเอามาปราสาทอย่างเดียว
นี่แหล้วเข้าไปพุ่นน่ะ
แล้วก็บ่มีเมรุเผาศพอยู่วัด มีแต่อยู่ปราสาทบ่อนเดียว
อันนั้นได้โลสิบบาทเอา
จักสิพามันนำไผอ่ะ
รถสองคันโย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 มาแบบรุนแรงแท้ ย่านนี่แหละ <laughs> ย่านกับย่านนี่แหละเนาะ อุ้มต้นซอยเพิ่นพี่น้อง
เฮ้ยผู้ใหญ่ไม่พอ
มาบ้านมาป่า
มาบักดำใหญ่แล้ว มาจากสะพาน
ลุง ไป
ลิ้น
อันนี้เครื่องเนาะหัวเราะ นี่ไปตัดเอานี่
เขาบริเฮ็ดใส่บ่ในอันนั้น
เฮ็ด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 
เฮ็ดกระปุง
นี่นะ ไปเดี๋ยวไปยังไกลนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นั่นน่ะรับซื่อๆรอดีนะ
นี่ นี่ ตัดนี่ไถกล้อง
นี่คันบ่ทันได้แล้วมาเอาพี่
ไปรถไปหาน่ะ โอ้ย แมวนี่เว้ย เอาจริงๆมันว่าบ่อีกวันนี้
เบียดไปเรื่อย
ทางบ่มาก่อน
หมอกาสิชื่อรถ
กาพญานาค
แน่ นำพญานาค กาพญานาค เบิ่งในนี้
อยากได้ยังสามตัวสองตัวเนาะ
ภาคตะวันพุ่น
ไม่ใช่ ถอดมาทางนี้ก็ สามเถื่อให้ได้สามตัว แค่นั้น
อยากได้ยังสามตัวนะว่า อยากได้เลข ผมบ่ยากแล้วใครอยากได้เลข
เบี้ยนมานะ
มันสิให้ฮอดสิบโต
เอาโตเขามาโตนี่นะเดินมาโต
กูก็ซื้อก็แห้งแล้วบ่
ชื่อน่ะถือว่ากูคนบาดมันออกมามันผิด
พ่อมาบอกเลขให้พันกว่าบาทโอ้ยแล้วมาตอบกูพัน พ่อก็บ่รู้จักลูกเอ้ยเหรอ พ่อก็ถูกคือกัน
แมวบ่
คือมิตรนาเป็นแมวแท้
ไปแล้วเขาไปเก็บแล้ว
ลูกหลานเมียนเด้อ
เขาบ่มาเลยหลับมาที่
น้ำล้างหลัง
ไผ่แห้งหดเลย
โอ้ย
ไผอยากแห้ง
ชูนชูนบ่ได้มีตา
เขาว่าเจ้าเขียนไว้มื้อนะ
จูนจูนนั่นนี่
คืนแล้วบ่มาเขียนไว้
จอจอ
เลขที่ออกกระบอก
ได้แขวเอ้ย เออเอาเลยแหละ บ่ได้ไว้เป็ด
นั่นได้กาแฟโลดจอจอ
กระจับจอก ซอซอ ยังซอซอเช่าซื้อ ซอซอ ซอซอเช่าซื้อ
โอ้ยให้หมูเก็บหมู
แล้วบอกเจ้านั่น แม่นเลยเนาะค่อยสิได้ตัวเฮ้ย
เออลากลากขึ้นจะหาโมงนั่งขึ้นเอาแปดโมงลงมาหกโมงเอาหกโมงขึ้นแปดโมงออกตัวเก้า จอจอไปที่ชื่อยังก็ชื่อหมดแล้ว
จอแปลว่าจะไหน
ห่วย
เจ็ดศูนย์อีก
ไปที่ว่าเจ็ดเจ็ดกว่า มันมันออกนะจูนจูน
เอาหัวไปทางใดก็หูบนี่
เนื้อขึ้นจากตะเวนออก
เสียน้ำล้างพี่น้องมัน
กระดูกหลายเนาะ
อืม
คนตัวบ่ได้ยังกระดูกมันมาหลาย บางคนดูน้อย
แม่นแหละ ก็เสียน้ำหอมมาหดอีกบัดนี้ แล้วก็ให้ยาคู่สูตรบ่พี่
ๆอืม
นี่ตุกน้ำหอมเพิ่นหดอีก
แขนข้างนี้ ข้างนั้นบ่ทันได้แขน
สิเฮ็ดขี้เถ้าแบบรูปคนเลยเด้พี่น้อง เป็นกวดให้เป็นรูปคนนอนเลย เพิ่นเอาเข้าโถแล้วเว้ย
ไปไป
มาพี่อ๋อจะผ่านหมดแล้วก่อนทำพิธีก่อน
พอแล้วก็ โอ้ย
เพิ่นสิฉีดน้ำหอมใส่พี่น้องบัดนี้ ฉีดน้ำหอมใส่โถกระดูก ให้ยาพ่อเพิ่นฉีดใส่ก่อน แล้วก็ซุมผู้ออกไม่ออกเฮาฉีดใส่นำหลัง
ทางอันอันต้นนั่นแหละ
เอาไว้ให้บ่แดงเด้อ ให้บ่แดงเด้อให้ฮักอยู่บ่ปลายมันน่ะเนี่ยโอ้ยบ่ฮักมันก็สิบ่ได้แล้วโอ้ย
มื้อแลงนี่ก็พันแล้วแหล้วตะวิน
ฉีดน้ำหอมใส่โถกระดูกพี่น้องบัดนี้
ตะวิน มื้อแลงนี่ก็พันแล้วแหล้วคอยก็ชื่อคือกันมันก็บ่ถือเพิ่นว่า
ตัวเมื่อพูดตัวพ่อ
เออลูกน้องได้ โอ้โห หัวโลน สองข้างเรื่อยๆนะที่ข้าง
ให้ยาพ่อเพิ่นสูดซะก่อนพี่น้องบัดนี้
แต่ว่าทางก็บ่ยังเข้าใกล้
โอ้ยตามผู้อยู่หั่น
โอ้ไปเบิดได้บทถึงตา มันใต้ตาไปแต่ห้อง
ของหมู่อันนี้ของหมู่ใช้มาเฮ็ดตาม
แน่นอนเฮ้ย
พากันเมือแล้วพี่น้องบัดนี้ ครับผู้เอาเมื่อก่อนก็เอาเมื่อก่อน ไปพี่น้อง
โอ้ใครใครประตูถ่าแล้วทางนี้
มันไขทางไปเลย
โอ้ยเขาเนี่ยว่าคือสิจอดนี่เนาะ
มาฮอดวัดบ้านเฮาแล้วพี่น้องบัดนี้ เพิ่นก็สิเฮ็ดพิธี เอาดูกเข้าธาตุ โอ้ สองหมื่น เจดีย์ของเพิ่น
จักถิ่มเหล็กไฟใส่สัก
ลงถิ่มเหล็กไฟบ่พี่
ทงหลาย หลายธงเลย
หลายธง
ธงเสือธงเสือ
เพิ่นเฮ็ดหยังกันพี่น้องจุ่มอยู่ จุดธูปพี่น้อง เอาอยู่นอกเนาะ เพิ่นพาเว้าผู้ใหญ่เพิ่น
ได้บ่ได้บ่ได้แต่เฒ่าพี่นะ ได้อยู่
นั่นน่ะเข้าแม่ลูก
เปลี่ยนก็ไป
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สาธุ อนุโมทามิเอาเอาดูขึ้นไปก่อนเขาตะก่อนจังลงมาจังลงมาไหว้พระ
เขาสุกเขาเทศได้หมดเลยเด้อ เขาได้ไหนละ บ่มีแนวอัดบ่
ลิดลงลิด
ฮะมีอยู่
แล้วจะเอายาแนวมาให้
เออได้ยา
ได้ยาแนว
เอาเอาไหว้พระก่อน สาธุ สาธุ อนุโมทามิเออเอาวางทูปกราบกุลเทือ เออ เอาจังเอาพระนี่คือใคร
แปดโทวางเทิงโลซั่น
โอ้ยมันบ่ย่านกระเบื้อดอก
นกแล้ว นกแล้วเนาะเกี่ยวกันเนาะ
เพิ่งเขาเที่ยวซื้อแต่ผม
งูเรียน
มื้อนี้ มื้อนี้นะจะว่าออกเพิ่นได้เป็นแสน เป็นแสนนี่นะ เป็นแสนนี่นะหรือว่าออกเพิ่นเพราะว่าบ่ออกเพิ่นจะออกอันตายรถอันนั้นเป็นแสนรถ
ไปสิก่อยอย่าแนวอัดไว้ว่าซั่น
ขึ้นไปดูแหละ
สั่นอะไรเลยนะ เทิงเทิงนะบ่ตัวเทิงยาวขาขากระสัน
ตัวกระจับจานให้มันตีเปะ จัดจานให้หมอตีหมอจังใช้ได้
แม่นอยู่บ่ ตัวนี้แห้งสั่น
เขาเจ้าให้มาบ่ถือบ่จัก
เอาบริจับ
เนาะพอดีนกเขาได้เนาะลิบลิบ
ได้แต่ตัวลุ่ม
ถือแต่ตัวลุ่ม พาซ้ำกัน
ตัวมาฝา ตัวนี้มันจะเป็น ตัวนี้มันจะ
ว่าตัวนี้ใช่เบิ่ง
ตัวนี้ก็พอดีซ้ำกันหั่นแหละ
ยาวตัวนี้นะบ่ตัวนี้มันเริ่มขึ้นอยู่เอาตัวนี้พอดี ตัวลุ่ม
ขอปิดคลิปไว้เพียงตัวนี้พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี